วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับกระบวนการตัดเย็บเสื้อผ้าสเส้นรูปนะครับในอุตสาหกรรมการเม้นททั่วไปทีนี้ทุกคนเนี่ยก็คงได้เรียนมาในหลักการสร้างแพทเทิร์นตามที่โรงเรียนสอนจัดเสื้อในประเทศไทยสอนทั่วไปนะครับก็คือสอนแพทเทิร์นมือกระดาษใช่ไหมครับที่ทุกที่เรียนเอากระดาษมาแล้วก็ตีเส้นตีกรอบกระโปรงวัดสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ ก็คือทุกวันนี้บางคนอาจจะยังทําแบบนั้นอยู่นะครับทีนี้เราคิดไม่ว่าก็คือจะเปลี่ยนจากระบบการทำเทสเตนแบบเก่าๆเ,เนี่ยกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งมันเร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้ลกเต็มลง,งอ่ะสะดวกรวดเร็วการเกตไซส์ปกติเราเราเกตด,ด้วยมือใช่ไหมครับก็คือทำทีละไซส์ ทำไซส์เบสก่อนไซส์ S แล้วก็ขยายออกไปครึ่งน,นิ้วเอาสิบไซส์ล้วก็ต้องขยาย10เส้นแล้วก็ก๊อปกระดาษแข็งออกไป10ไซส์นี้จะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเราถ้าทําในโปรแกรมเป็นไซส์เบสปุ๊บใส่ค่าเกตออกไปค่าห้าห้าครึ่งเซนปุ๊บสิบไซส์มันจะออกมาสิบเส้นเลยสีแตกต่างกันมันก็จะเร็วกว่าเปมพ้นม,มือเยอะเลยแล้วต่อไปก็คือการวางแมก วางมาร์กนี่ก็คือปกติแล้วเนี่ยโรงงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะวางผ้าเป็นชั้นๆ50ชั้นร้อชั้นอ่เสร็จแล้วเอาบล็อกกระดาษแข็งที่แขวนอยู่ข้างผนังเนี่ยเอามาวางบนชั้นปู้ผ้าเสร็จแล้วก็เอาช็อคกีเสร็จแล้วก็ช่างตัดก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดทีนี้ถ้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะวางให้แบบคำนวณผ้าวางอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุดซึ่งรวดเร็วใครใครจะวางก็ได้ ไม่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้มันก็จะประหยัดข่าซึ่งตรงนี้เป็นกําไรของเราะก็ะคือว่าถ้าร้อยชั้นเนี่ยประหยัด1นิ้วก็คือประหยัดร้อยนิ้วซึ่งตรงนี้โปรแกรมจะคํานวณได้ประหยัดกว่าคนคานวณเยอะเลยครับแล้วก็ที่สําคัญรวดเร็วแล้วก็ใครวางก็ได้มันก็จะวางแบบประหยัดที่สุดแต่แล้วเร,เราก็อพอดออกมาด้วยเครื่องวาดชัตเร์แบบต่างๆของเราอ่ะทีนี้ เราก็จะมีหลายแบบก็คือตั้งแต่หน้ากว้าง74เซนเมตร30เมตร66จนกระทั่งถึงเมตร80เมตร90ก็แล้วแต่หน้าผา36 48 60นิ้ว72นิ้วเป็นแบบปากกาปากกาธรรมดาหรือก็เป็นแบบหัวอิงเจตก็ตรงนี้ก็คือแล้วแต่บัดเจ็ตของแต่ละคนนะครับว่าจะมีสูงขนาดไหนก็จะมีหลายแบบ อันนี้คือคร่าวๆระบบการผลิตกระบวนการผลิตเสื้อผ้าสำเ็จรูปโดยทั่วไปนะครับ